ฮะ ยังถืกจาเจ้านี่ เออ มันยังถืกนะ
ล้มสนามกระจับ
ล้ม อ้าว ไปเฮ็ดแนวใดคือล้มอันนี้ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มาพ้อกับสาวบุญมามื้อนี้ก็บ่ได้ไปบ้านน้องทงพี่น้องเนาะ สาวบุญก็อยากไปอยู่ แต่ว่าไปทางนั้นก็สาวบุญไปคนเดียว สาวบุญก็ย้านเนาะ ย้านนำทาง เพราะว่าขี่รถขี่ลาไป เฮาขี่รถจักร เพื่อว่าย้านรถตีนรั่วตีนหยังเนาะ สาวบุญก็บ่มีหมู่ไปทางนั้น บางทีก็อาจสิเป็นมื้ออื่นอาจสิได้ไปเล่นนำน้องทงพี่น้อง มื้อนี้สาวบุญก็มาหาทางน้องสายไหมเนาะ หากบ่ฮู้ว่าน้องสายไหมสิมา สิอยู่เฮือนหรือบ่ หรือว่าเฮาก็สิไปเยี่ยมเบิ่งเฮือนของเพิ่นเนาะ ว่าเฮ็ดฮอดขั้นใด หรือว่าช่างยังเฮ็ดอยู่บ่ หรือว่าช่างกลับไปหรือบ่เนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุญสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเฮือนน้องสายไหมเนาะ หรือว่าสิไปทักทายน้องสายไหมก็แม่น หากบ่ฮู้ว่าน้องสายไหมเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปชมนำกันเลยพี่น้อง ก็มาฮอด เดี๋ยวสิไปทักทายซะก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าน้องสายไหมสิอยู่เฮือนหรือบ่ เดี๋ยวสิไปถาม สบายดีเด้ออ้าย
สบายดี
โดย เฮ็ดหยังเด้นี่
โอ้ เฮ็ดตัง
โอ้ เพิ่นเฮ็ดตังนี่เนาะ โดย เฮ็ดตังไว้นั่ง โอ้ ผู้ใดเด้อยู่เฮือนน้องสายไหม มีคนอยู่อยู่บ่เนาะ
บ่ เพิ่นไปโรงเรียนเด้
โอ้ ไปโรงเรียน
โดย
พ่อเพิ่นเด้ซะ
ไปนา
โอ้ ไปนา น้องสายไหมไปโรงเรียน บ่ได้เลิกขึ้นมาเฮือนบ่ซะเที่ยงเลย
ก็สิขึ้นมาแหละ
โอ้ แต่ก็ยังเล่นนำหมู่นำหยังหั้นแหละเนาะ
ย้านอยู่ ย้านเล่นนำหมู่แหละ
โอ้ ช่างกลับเบิดแล้วบ่ เฮือนคือบ่มีไผ
บ่เห็นได สองมื้อ สามมื้อ
โอ้ โดยเนาะ
เห็นมื้อเดียว มามื้อเดียว โอ้ ตื่นมาเพิ่นก็เมือกินดองว่าซั่น
โอ้ โดย บ่มีไผอยู่เลยเนาะ
บ่ บ่มี
โอ้ สิไปเล่นนำไผซะมาบ่มีคนเนาะ
มีแต่เพิ่นมาส่งอันน่ะ ในมุ้งวานค่ำๆ แล้ว มืดแล้วนะ มืดชุบลุ่มแล้ว
โอ้ เพิ่นมาส่งฮะ
แม่น รถ
โอ้ มาส่งหลังคาอันนี้บ่
เออ นี่
โอ้ โดย เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งก่อนเนาะ
เออ เจ้า เจ้า
โดย อ่ะ สบายดีเด้อ โดย โดย บ่มีไผอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่แต่น้องสายไหมก็โรงเรียน หากแต่บ่ได้มา โอ้ เพิ่นเฮ็ดเฮือนครัวแต่ยังบ่ได้มุงเนาะ โอ้ ปิดต่อมม่อม บ่มีไผเลย ช่างก็บ่เห็น ผู้ใดก็บ่เห็น โอ้ เพิ่นเอาหลังอันนี้มาส่งเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดเฮือนครัว เพิ่นใส่ข้าวใส่หยังแล้วแหละเนาะ หลังเพิ่นก็มาส่งแล้ว บ่มีช่าง ช่างกลับบ้านเบิด มิดอิ่มซิมมื้อนี้ โอ้ย ได้มาเบิ่งแต่เฮือนเนาะ บ่มีคน น้องสายไหมก็ยังบ่ขึ้นมาแต่โรงเรียน พ่อเพิ่นก็อาจสิไปนาเนาะ เฮาก็บ่กล้าไปรบกวนลาวแหล้ว ลาวออกไปไร่ไปนา ก็ได้มาแต่เลาะมารีวิวเฮือนเพิ่นนี่แหละ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ยังบ่แล้วเนาะ ยังอีก เฮ็ดเฮือนครัวอีก ยังอีกหลายขั้นตอนอยู่ แต่ว่าติดตากะโหลกกะโหล หรือว่ากระเบื้องนั่นแหละพี่น้อง ก็แล้วเบิดแล้ว มื้อนี้อากาศแดด แดดเด้อมื้อนี้ มื้อนี้แดด มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นตาลิงตาลายแล้วมื้อนี้ โอ้ โต มารอบๆ เฮือนเพิ่นก็งามอยู่ เฮือนเพิ่นก็ได้ สมอยู่สองคนพ่อลูกเนาะ ถ้าว่าทาสีนี่ก็สิงามขึ้นอีกอยู่ มื้อนี้แดดเด้อพี่น้องเอ้ย มารีวิวบ้านน้องสายไหมมื้อนี้เนาะ เงียบเหงาบ่มีไผเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เด้อ เฮือนของเพิ่นก็ได้ เป็นทรงเดียวกันเบิด เฮือนหมู่บ้านสายบุญกับอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮือนน้องสายไหมสิต่ำเนาะ สิต่ำทางหน้า โอ้ แต่ว่าบานประตูใหญ่เพิ่นนี่ยังบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สาวบุญก็ได้มาเลาะเบิ่งเนาะ บ่มีช่าง ช่างเมือเบิดแหละ เงียบเหงาบัดนี้ บ่ม่วนแล้ว มาบ่เห็นช่าง อยากไปเล่นทางบ้านน้องทงก็บ่ได้ไปเนาะ บ่มีหมู่ไปพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ สาวบุญก็อยากไปเนาะ ทาง FC น้องทงหรือว่าทางเพิ่นก็ สาวบุญก็ว่าสิไป แต่ว่าบ่มี ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สาวบุญขออนุญาตหน่อยเด้อ อยากเบิ่งกระเบื้อง หรือว่าเพิ่นติดทางในเนาะ ขออนุญาตขึ้นเฮือนน้องสายไหม โอ้ กระเบื้องเพิ่นก็งาม โอ้ เพิ่นเอาขึ้นฝานำ เฮือนของน้องสายไหม เฮ็ดสองห้องนอน อันนี้ก็เป็น บัดทาสีทาหยังแล้วก็สิงามขึ้นเนาะ อ๋อ นี่ เทิงเพิ่น ได้ส่ำนี้ก็ โอ้ ถือว่าดีที่สุดพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นยังบ่ได้ใส่ยาแนวตินี่ อ๋อ เพิ่นติดกระเบื้องแล้ว แต่เพิ่นยังบ่ได้ใส่ยาแนวเนาะพี่น้อง นี่ ยังเป็นร่องเป็นร่องอยู่ ยังบ่ได้ใส่ยา แต่เพิ่นก็ขออนุญาตขึ้นได้แหละเนาะ โอ้ เฮือนซานเพิ่นก็ได้ บ่มีผู้ใดอยู่เฮือนเลยมื้อนี้ มามื้อนี้ก็เป็นที่เงียบเหงา นี่ก็คือหน้าบ้านเพิ่น ก็ใกล้ทางใหญ่เนาะ เอาขี้ดินถมเข้ามา ก็หน้าบ้านของเฮือนน้องสายไหมก็ติดหนทาง ก็คัก คักงามเฮือนเพิ่นก็ได้เนาะ ดีใจนำเด้อ ที่ว่ามีเฮือนมีซานอยู่เป็นของตัวเองเนาะ ทั้งพ่อจอยน้องสายไหม สองพ่อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย สมมุติก็มามื้อนี้ก็บ่มีคนอยู่เนาะ ช่างก็ไป นี่ก็พามาเลียบๆ เบิ่งเนาะ แต่ว่าบานประตูเพิ่นนี่ยังบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย บานประตูใหญ่ยังบ่ได้ใส่เนาะ แต่ว่าทางเฮือนครัวเพิ่นก็ได้อันเอาข้าวเอาหยังขึ้น แต่บ่ทันได้มุง หลังก็มาแล้ว อ๋อ บ่แม่นน้องสายไหมบ่อยู่พุ้น สิย่างไปเบิ่งซะก่อนเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็นน้องสายไหมแวบๆๆ มาทางนั้นเนาะ เดี๋ยวบุญสิไปทักทายน้องเพิ่นก่อน หันยามมาใกล้ๆ ลูก โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนแล้วลูก เว้าม่วนๆ สบายดีแล้ว พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน
พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน
น้องสายไหมมาแต่ไสเด้
มาแต่หาน้ำผึ้ง
หาแต่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะ โอ้ พ่อเจ้าไปไสลูก เจ้ามาแต่ไส
หึ มาแต่หาน้ำผึ้ง
มาแต่หาน้ำผึ้ง เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ซะลูก
ไป
เอา เจ้าเลิกโรงเรียนเจ้ากินข้าวแล้ว
ยัง
อ้าว ยังบ่ได้กินข้าว พ่อก็ไปนาบ่
โดย
ว่าเจ้าจะวัดลูก เจ้าอย่าเคาะอะนะ เดี๋ยวมันสิเต้นใส่ตาเจ้า ยางมะม่วงอะ อย่าเล่นไหม อาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้
อาบแล้ว
อาบแล้ว อยากอยู่บ่ขนม
อยาก
อยู่นี่ถ่าเด้อ เดี๋ยวแม่บุญสิเอามาให้เด้อ
โดย
แป๊บหนึ่งเด้อ
โดย อยากมานั่ง
นี่ เจ้าสิกินบ่หมากงุ่นนี่ ฮะ กิน เอามานั่งกับมานะ
ทำไมหมากองุ่น
จะเฮ็ดได้เอานะแม่บุญ
ขอบใจเด้อ
โดย กินแล้วให้ใหญ่ไวๆ เด้อ
โดย
นี่ขนม
ก็คืออ้ายกล่องไปใส่ละ
อ้ายนะ อ้ายไปทำงานกรุงเทพฯ แล้ว ไปล้างให้เด้อ เคยกินอยู่บ่หมากงุ่น
เธอหาเทื่อยังบ่มา
ไผโทรหาเทื่อ
ถ้าโทรหาเจ้าอยู่บ่อนนั้น
อันนะ อ้าว
ยังบ่ฮับ
ว่ามันบ่ได้ยินเนาะ บ่ เห็นบ่มามื้อน่ะ บัดกลับมาอีก บัดเจ้าบ่อยู่ กลับมามื้อน่ะ ตอนไปข้อยกายไปเด้
เออ
วันนี้ข้อยกลับมาแล้วเจ้าบ่อยู่บัดนี้
ตอนนี้นะ
มื้อนั้นเด้ กลับมาหา โอ้ย สายไหมไปโรงเรียนแล้วว่ะ
พ่อเฮาก็บ่เห็นบ่
บ่เห็นไผเลย เห็นแต่ช่างเฮ็ดเรือนมื้อน่ะ เดี๋ยวไปล้างให้ก่อนเด้อ
โดย
ไปล้างให้เพิ่นก่อน
ให้
อะ กิน นั่งดีๆ พี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้มาเล่นนำเพิ่น โดนๆ มาเล่นเทื่อนึง แซ่บอยู่บ่
หวาน
หวานบ่ กิน หมากงุ่น ซื้อหมากงุ่นมาให้เพิ่น ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณนี้แหละ หมากเกี้ยงแหน่ ซื้อขนมแหน่ เอาขึ้นใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ขนมมันจึงกินแซ่บเด้อ
โดย
อาบแล้วบ่น้ำมื้อนี้
ยัง
หืม
ยัง
ผมคือนานยาวแท้ ผมนี่เบิ่งเหานะ บ่ได้มาหาแต่โดนแล้ว คิดฮอดอยู่บ่ หึ แม่นบ่ ตั๋วบ่จัก หึ เว้าตั๋วบ่จัก ว่าแต่คิดฮอดบ่จัก บ่ คิดฮอดส่ำใด ฮะ เว้าตั๋วแม่บุญให้ดีใจซื่อบ่จัก ว่าแต่คิดฮอด หึ หยังเสียงเพลงนะ เนี่ยมันอยู่ไกลอยู่บ่ได้ยินดอก แซ่บอยู่บ่
ซื้อกะเปียกมากินแหละ
กะเปียกใส่ ร้านเพิ่นบ่ได้ขาย เบิ่งหวานอยู่บ่ ซีเบิ่งก่อนเด้อ มีคนมาหาอยู่บ่มื้อนี้ ไปต้มยัง บ่ได้กินขนมหลายมันฮ้อนใน บ่ ไผเนี่ยมาหามื้อนี้
บ่มีไผ
ช่างเพิ่นบ่ได้มาจักมื้อแล้วนี่
ห้ามื้อ
เอ้า ห้ามื้อเพิ่นไปไส
บ่ฮู้
อ้าว พ่อเจ้าไปนาไป
หยัง คือบ่เป็นทางนี้ บ่เป็นแต่ทางนี้
เบิ่งกันเด้อ
หาเด้อแม่บุญหานี่เด้อ
เด้มาหาเด้อมื้อนี้ มื้อใดสิให้มาอีก หึ
มื้อวันเสาร์
วันเสาร์ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้ ฮะ
มื้อนี้วันศุกร์
มื้อนี้บ่แม่น มื้อนี้วันพุธมื้อนี้ มันยังตาเป็นหยังเขียวๆ อันนี้ ฮะ มันยังถืกอันนี้ ฮะ มันยังถืกจาเจ้านี่ เออ มันยังถืกนะ
ลำสนาวกระจับ
ล้ม อ้าว ไปเฮ็ดได้คือล้มอันนี้ บ่ เจ้าไปเฮ็ดได้คือล้มอีหล่ะ บ่เจ็บบ่อันนี้
เจ็บ
ล้มเหิงบ่ได้อันนี้ ฮะ
ตอนเจ้าบ่มา
ไปเฮ็ดได้จังให้ล้มนะ เตะไม้บ่
เตะ
อ้าว คอยเบิ่งแหน่ ย่างคอยย่างแหน่ มันล้ม
ย่างไปทางไหน ล้มใส่กระปู
ล้มเลยบ่
ตายไวแท้
น้องสายไหมแม่บุญบ่มีหมากระเบิดหมากระเบิดตายแล้ว
มันระเบิดน้อยจะเห็นเด้
ตายแล้ว
ตายเบอร์สอง
แค่กินบายคักหลายล่างเลยบ่มือ
ล่างแล้ว
อ๋อ ขนมนี่เด้อเจ้าไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อมันกินมันจังแซ่บ
เออ
มีหมักเกี้ยงแน่มาต้อนเพิ่นแล้วก็หมักองุ่นแน่เนาะ หมักองุ่นก็ มันแพงอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย ก็ซื้อมาบ่ได้หลายปานใดเนาะ
จักพันแหละ
อันนี้บ่ เกือบ20,000พุ่นแหล้ว
น้อยๆนึงนะ20,000
นิดหน่อยนี่แหละ มันยังตัดให้ยังผมทั้งหน้านี่ ไผตัดให้อันนี้
ตัดเอง
โอ้ยอย่าตัดเด้อมื้อนี้ให้มันยาวเดี๋ยวจังไว้เปียเฮ็ดบ่เฮ็ดงามๆเด้อ
ถ้าสิตัดผมมันจะงาม
หือสิตัดให้มันยาวแล้วก็มัด แกะมันยาว
ไม่อยากตัดมัน
บ่อยากกะมันเออคอยแกะเอาบ่อยาก เลิกขึ้นมาแล้วไปหาไผก็เว้ากินนี่หาน้ำผึ้ง บ่บ่เห็นบ่บัดนี้บ่เห็น
น้องน้ำผึ้ง
มื้อนี้ก็ลมแฮงเด้อพี่น้องก็สิมีเสียงลมรบกวนแหน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกล้องก็บ่แจ้งเนาะวึบไปวึบมามันสะท้อนกับแสงพี่น้องอีกอย่างก็กล้องสาบุญมันบ่ดีเนาะโทรศัพท์มันก็เลยแบบว่าวุบๆวาบๆแหน่จักหน่อย กิน โดนๆมาพ้อเพิ่นเทื่อนึงเนาะสะบุญก็อยากมาเล่นนำเพิ่นแหน่พี่น้องบางมื้อก็ไปบ้านน้องธงเนาะไปหมู่บ้านสายบุญถ้าว่าบ่ได้ไปทางนั้นก็แม่นมาทางนี้เนาะสะบุญก็ได้บ่ ก็ไปหาเยี่ยมยามทั้งน้องแต่ละคน น้องสายไหมก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ผู้น้อยๆนี่
หมักองุ่น
หางอนนี่แหละ นี่มดแดงนะ กิน แม่นหยังเบิ่งหยัง
เป็นเจ้า
เบิ่งเฮ็ดหยัง หึ
เจ้างาม
งามบ่ งามบ่อนใด
งามบนเจ้า
<laughs> เว้าดังๆดูซะ
งามบนเจ้า
เพิ่นว่าแม่บุญงามเพิ่นว่าพี่น้องน้องสายไหมก็ย่องเป็นได้สงสัยอยากกินขนมแน่ย่องแบบนี้ งามอีหลีบ่คือเว้าเล่นเดี๋ยวนี้ หึ
งามบริทาสติก
งามอีหลี ฮะ
ทาสติก
งามอีงามอีหลีโอ้เพิ่นว่างามอีหลีบ่ได้งามลิ้น <laughs> โอ้ยย่องเป็นได้คนน้อย ย่องเป็นย่องเป็น แซ่บบ่ คันแซ่บแล้วบัดมาบัดหน้าเดี๋ยวสิซื้อมาให้กินอีกคันแซ่บคันบ่แซ่บแล้วบ่ซื้อได้ จ้ะ ดีใจบ่ได้เฮือนใหม่เฮือนงามนี่โอ้ห้องของเจ้าห้องทางใดห้องของเจ้าน่ะ
ดีใจ ของตัว
เออดีใจบ่
เป็น ดีใจ
น้องสายไหมดีใจแฮงบ่
ดีใจแฮง
ดีใจแฮงน้องสายไหมโอ้แม่บุญก็ดีใจนำเด้อได้เฮือนใหม่เฮือนงามเด้อ หมั่นทำความสะอาดเด้อเป็นบ่ทำความสะอาดเฮือน ถูเฮือน
เป็น
ซอยพ่อเจ้าเด้อ พ่อเตียงบ่ได้มาบ่มื้อนี้ เพิ่นกินแก๊บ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 กินหมากงุ่น โอเค พี่น้องมาฮอดนี่ก็เฮาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะน้องสายไหมเนาะแม่บุญสิลาเมื่อก่อนเด้อมันค่ำแล้วมื้อนี้เด้อ น้องสายไหมก็ ฝากน้องสายไหมขอบบุญขอบคุณทาง FC เพิ่นแหน่ลูก มาเร็ว
ว่าบ่เป็น
โอเค พี่น้องเฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อนเนาะจบไว้ส่ำนี้เนาะน้องสายไหมนะ อ่ะน้องสายไหมก่อนจบคลิปน้องสายไหมสิ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องใช่ไหมกับแม่บุญกะสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
โดย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
คลิปหน้าพร้อมกันใหม่
คลิปนี้น้องสายไหมลาไปแล้วกับแม่บุญ
คลิปนี้น้อง กับแม่บุญขอลาไปก่อนเด้อ
สบายดีเด้อลูก
สบายด
โดี ย โอเค พี่น้องเนาะเฮาก็ได้มาโอ้มาลมกับน้องสายไหมแล้วก็เลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก็โดนเติบพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอลาไว้ส่ำนี้เนาะจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วก่อนอื่นกันเนาะสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสบุญก็ขออวยพรอวยชัยพ่อแม่พี่น้องสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดที่ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วสบายดี สบายดีลูก
สบายดี
โดย